รายการต่อไปนี้
เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ
Okay. Yeah.
บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องคำควบกล้ำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านวังหิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ครูผู้สอน นางสาวพิทยาภรณ์ สูแพะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนเรียนเรามาเล่นเกมสนุกๆกันก่อนนะคะ วันนี้เรามีเกมปริศนาคำทายมาให้นักเรียนได้เล่นนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย อะไรเอ่ย สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ หายใจทางเหงือก ปลาค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ อะไรเอ่ย ผักสวนครัว เม็ดเล็ก มีรสเผ็ด พริกค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย เป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่ง ใช้เป่า ทำจากไม้ไผ่ ขลุ่ยค่ะ หนูเคยเป่า ถูกต้องค่ะ เก่งมาก
Okay. Yeah.
ข้อต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย คำที่ตรงกันข้ามกับคำว่า ซ้าย ขวาค่ะคุณครู ขวาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย เป็นที่อยู่ของนกที่เราเลี้ยงในบ้าน หนูขอตอบค่ะ กรงนกค่ะคุณครู คำตอบก็คือ กรง หรือกรงนกนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ
Okay. Yeah.
ต่อไปให้นักเรียนสังเกตคำตอบนะคะ แล้วอ่านตามคุณครูค่ะ ปลา พริก ขลุ่ย ขวา กรง นักเรียนคิดว่าคำเหล่านี้มีพยัญชนะต้น มีอยู่กี่ตัวคะ สองตัวค่ะ ถูกต้องค่ะ สองตัวนะคะ เอ๊ะ เด็กๆ พยัญชนะต้นทั้งสองตัว ออกเสียงพร้อมกันหรือไม่คะ หนูว่าพร้อมกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ออกเสียงพร้อมกันทั้งสองตัวนะคะ จำไว้นะคะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วพยัญชนะต้นตัวที่สองมีพยัญชนะตัวใดบ้างคะ มีรอเรือ ลอลิง วอแหวนค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีรอเรือ ลอลิง วอแหวน เป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองนั่นเอง สรุปคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกันจำเอาไว้นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
คำควบกล้ำแบ่งเป็นสองชนิดคือคำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะเด็กๆ
Okay. Yeah.
คำควบกล้ำแท้คือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้น ตัวหน้าควบกับพยัญชนะรอเรือ ลอลิง และวอแหวนนั่นเอง ยกตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ เช่น พริก กรง ปลา ขลุ่ย ขวา กวาง และอื่นๆนะคะคำควบกล้ำแท้ เมื่ออ่านออกเสียง ต้องอ่าน พร กร ปล ขล ขว กว พร้อมกัน ประสมกับสระและเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวหน้านะคะ ต่อไปให้นักเรียนสังเกตคำและอ่านตามคุณครูนะคะ จริง ไซ เด็กๆ คำว่าจริง มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ สองตัวค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ คำว่าจริง มีพยัญชนะต้นอยู่สองตัวนั่นเอง แล้วพยัญชนะต้นสองตัว ออกเสียงพร้อมกันหรือไม่เด็กๆ ไม่ค่ะ ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก และตัวที่สองไม่ออกค่ะคุณครู ถูกต้องค่ะ จริง ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้น ตัวแรกคือ จอจาน ตัวที่สองจะไม่ออกเสียงนะคะ แล้วคำว่าไซ มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ สองตัวค่ะคุณครู ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำว่าไซ มีพยัญชนะต้นสองตัว แล้วออกเสียงอย่างไรคะ รอ ออกเสียงซอโซ่ค่ะคุณครู ถูกต้องค่ะ ทรอ ออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่นั่นเอง ให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำแท้และไม่แท้ตามคุณครูนะคะ ตรวจตรา ไตร่ตรอง ประปราย เคร่งขรึม เปรมปรี กลั่นกรอง ปลอดโปร่ง พลัดพราก ผลัดเปลี่ยน คล่องแคล่ว พลับพลึง ผลุบโผล่ ปลดปล่อย ครองขวัญ กว้างขวาง ไขว่คว้า เบ็ดเสร็จ แทรกซ้อน เศร้าสร้อย จริงใจ เสแสร้ง ทรุดโทรม สวนเส นกอินทรี ฉะเชิงเทรา เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ เด็กๆ เรามาช่วยกันแยกคำควบกล้ำแท้ และไม่แท้ออกจากกันดีกว่า มาดูคำควบกล้ำแท้ก่อนค่ะ คำแรกเลยค่ะ คำว่า ปลอดโปร่ง คำที่สอง พลัดพราก คำต่อไป เปรมปรี ตรวจตรา คล่องแคล่ว ครองขวัญ พลับพลึง ผลุบโผล่ ปลดปล่อย ไขว่คว้า กลั่นกรอง ประปราย ไตร่ตรอง ผลัดเปลี่ยน เคร่งขรึม และคำว่า กว้างขวาง อันนี้คือคำควบกล้ำแท้นะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างค่ะ สำหรับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ มีคำว่า เศร้าสร้อย จริงใจ ฉะเชิงเทรา นกอินทรี สวนเส ทรุดโทรม เสแสร้ง แทรกซ้อน เบ็ดเสร็จ เด็กๆจำไว้นะคะ คำควบกล้ำแท้และควบกล้ำไม่แท้ นอกจากนี้ยังมีเกมสนุกๆให้นักเรียนได้เล่นด้วยนะคะ เกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้และไม่แท้ ครูจะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะ ใครที่ได้คะแนนสูงสุด รับรางวัลไปเลยค่ะ นอกจากจะมีเกมให้เล่นแล้ว ครูยังมีแบบฝึกหัดด้วยนะคะ มาดูกันว่า แบบฝึกหัดอันที่1ให้ทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนเติมรอเรือลอลิง หรือวอแหวนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง แล้วอ่านคำ มาดูคำแรกค่ะ ดูภาพสิคะ คือภาพอะไรเอ่ย ภาพที่1อะค่ะ มีคำว่าแม่ แล้วก็จุดๆๆนะคะ มีในช่องว่าง เติมคำไหนดีเอ่ย เติมตัวอะไรดี เดี๋ยวครูกิ๊กบอกให้ก็ได้ค่ะ เติมรอเรือนะคะ นั่นคือแม่ครัวนะคะ มาดูภาพที่2 ภาพที่3 ภาพที่4 มีรูปภาพอยู่แล้วเด็กๆคงทำได้นะคะ มาดูใบงานอันที่2นะคะ ใบงานอันที่2นี้ให้นักเรียนเลือกคำควบกล้ำแท้จำนวน5คำ โดยลากปลาหรือว่าจับปลาใส่ในโอ่งนั่นเอง มีอยู่5คำนะคะเด็กๆ ลากมาใส่ได้เลยนะคะ อันที่3 ให้นักเรียน เรียงตัวอักษรใหม่ ให้เป็นคำที่มีความหมายตรงกับภาพ แล้วเขียนคำให้ถูกต้อง มาดูนะคะ ภาพแรกคืออะไรเอ่ย คำนี้ไม่ยากเลยนะคะ เอาไว้ใส่ที่คอ นั่นก็คือ คำว่าสร้อยนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆคงทำได้นะคะ มาดูแบบฝึกหัดต่อไปเลยนะคะ ให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำแท้ที่มีความหมายตรงข้ามกับคำที่กำหนดให้ ครูยกตัวอย่างนะคะ คำแรกคำว่าเฉ ตรงข้ามกับคำว่า ตรงนั่นเองค่ะ เพราะว่าคำว่าตรงคือคำควบกล้ำแท้นะคะ อันนี้ไม่ยากเลยให้เด็กๆได้ลองทำนะคะ มาดูใบต่อไปเลยค่ะ ให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำไม่แท้ลงในช่องว่าง มาดูค่ะผลแอปเปิลลูกที่1จุดจุดจุดคอ เติมอะไรดีเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตัก เติมคำว่า สร้อยนั่นเองค่ะสร้อยคอนะคะ ข้อที่2 3นะคะลูกแอปเปิลถัดไปก็ให้นักเรียนทำเองนะคะ อันสุดท้ายเลยค่ะมาดูรูปบ้านนะคะให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำแท้ลงในช่องว่างที่หายไปนะคะคำที่หายไปมาดูคำแรกเลย คำว่าเพลิด เพลิด นะคะ เพลิด เติมคำว่าอะไรดีคะ คำว่า เพลินค่ะ คำว่าเพลินเพลิดเพลินนะคะ เห็นไหมคะแบบฝึกหัดไม่ยากเลยขอให้เด็กๆไปทำในแบบฝึกหัดออนไลน์นะคะครูกิ๊กเก็บไว้ในลิงก์แล้วให้เด็กๆเข้าไปทำได้เลยนะคะ